นะคะขอเรียนเชิญท่านที่ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะเข้าห้องประชุมด้านซ้ายมือนะคะเดี๋ยวจะมีพี่ๆที่เขาจะตรวจกระเป๋านะคะก่อนที่จะเข้าห้องนะคะ ท่านดูเอกสารในกระเป๋าเอกสารครบหรือเปล่านะคะ
เป็นยัง เป็นยัง มีทำไม จะได้เหมือนกัน
เดี๋ยวจะมีพี่ๆที่เขาตรวจกระเป๋าแล้วก็จะมีน้องๆนักศึกษานะคะที่เป็นสตาฟจะพาท่านเข้าห้องประชุมนะคะว่านั่งตรงไหนนะคะขอเรียนเชิญนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะท่านที่ลงทะเบียนเสร็จนะคะ ตอนนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วนะคะขอเรียนเชิญผู้ที่ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ
จะเป็นนะครับ
เป็นสตาฟจะพาท่านเข้ามาเลยนะคะเรียนเชิญนะคะ